วันนี้ก็มี agenda พิเศษนะครับที่จะพาเจ้า L4 นะครับไปเคลือบแก้วครับที่ร้าน Sumo Bike ฮะเท่าไหร่
ราคาถ้าเป็นตัวของพี่ตัวสปอร์ตเนี่ยครับอยู่ที่ 9,000 บาทครับแต่ว่าตอ้นนี้เราจัดโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่ต้อนรับปีใหม่นะครับเหลือ
โอ
5,000 บาท
5,000 บาทนะ
ใช่ครับผมแล้วก็เราฟรีตัว top coat อีก 3 รอบ
ให้ดูฮะ ความเงาของชิ้นงานเนี่ยที่บอก เซรามิกนะครับ สวัสดีครับชาว BossDiary ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี agenda พิเศษนะครับที่จะพาเจ้า L4 นะครับไปเคลือบแก้วครับที่ร้าน Sumo Bike ฮะแต่ความ fail ก็คือตอนแรกจะเตรียม GoPro มาถ่ายนะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ test ไมค์แล้วเปิด GoPro Standby ไว้จนแบตมันหมดนะครับ ก็เป็นความ fail <laughs> fail มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเจ้า L7 ไปเคลือบแก้วที่ร้าน Sumo Bike ฮะจะมี การรูปแบบการทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมก็ได้รับการสนับสนุนนะครับผมจากคุณโน่นะครับ คุณโน่เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าของแบรนด์โลก้านะครับที่เป็น gaming gear ที่ส่งมาให้ทาง FPSThailand ของเราได้รีวิวกันนะครับ และเขาก็เป็นเจ้าของร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็คือ ตั้งแต่แบบ 300 ซีซีลงมานะครับ แล้วก็รวมไปถึงทำร้าน Sumo Bike ตรงนี้ด้วย และมีธุรกิจอีกมากมายของเขานะครับ ก็มีพวกยิมพวกอะไรเท่าที่ผมทราบนะครับ แต่ว่า Sumo Bike เนี่ยก็จะ relate กับเจ้า L7 ของผมวันนี้นะครับ ไปดูกันฮะ นี่ L7 วันนี้จะได้เคลือบแก้วแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเคลือบแก้วมาแล้วหรือยังนะครับ แต่วันนี้จะไปเคลือบแก้วกับเราแล้วนะ นี่ครับซูโม่ดินแดง ก่อนจะเลยไปถึงแยกดินแดงเราจะมีอยู่ซ้ายมือนะครับ ให้ขึ้น ramp มานะฮะ ก็จะมีร้านซูโม่อยู่ จะมีห้องให้ได้นั่งพักอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งรอรถรอล้างรอเคลือบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ ก็จะเป็นจุดรับรถ ก็เอามาจอดไว้แล้วนะครับ ที่เขาบอกว่า มันเป็นยังไงบ้างนะพี่ของผมมันเป็นการเคลือบเซรามิกใช่ไหม
ครับการเคลือบเซรามิกครับความหนาอยู่ที่ 75 ถึง 85 ไมครอนครับต่างจากเคลือบแก้วเคลือบแก้วเราเคลือบไป1ครั้งเราต้องเพิ่ม
85
6 เดือน1ครั้ง แต่ในกรณีเคลือบเซรามิกตัวนี้ครับยาวๆเลยครับจนกว่าพี่จะเปลี่ยนรถรุ่นนี้ไปเลยครับเราเคลือบยาวๆเลยใช่
อ๋อ อ๋อ มันอยู่ได้นานเลยใช่ไหม
อยู่ได้นานเลยครับแล้วก็ทางร้านรับประกันให้ทั้งหมด5 ปีครับแล้วก็เราฟรีเคลือบตัว top coat ให้อีก3 รอบครับใช่ครับผม
มันเป็นเรื่องของอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร
เพิ่มความเงางามแล้วก็ป้องกันพวกรอยขนแมวรอยขีดข่วนต่างๆครับผมใช่ครับ
ก็คือมันจะเพิ่ม <coughs> มาอีก layer หนึ่งเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ปกติแพ็กเกจนี้มันอยู่ราคาเท่าไหร่
ราคาถ้าเป็นตัวของพี่ตัวสปอร์ตเนี่ยครับอยู่ที่ 9,000 บาทครับแต่ว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่ต้อนรับปีใหม่นะครับเหลือ
อ๋อ
5,000 บาท
5,000 บาทนะ
ใช่ครับผมแล้วก็เราฟรีตัว top coat อีก 3 รอบ
โอเคครับ
ใช่ครับ
นี่ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศการทำงานของพี่เขานะครับ นี
ก็เป็นห้องเคลือบที่เราจะเอารถของพี่เคลือบเซรามิกในห้องนี้ใช่ครับ
่ มาเคลือบตรงนี้นะครับ นี่คือห้องเคลือบน้ำยาจากญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็เป็นราคาต่างๆนะครับ ราคาและอัตราค่าบริการ Naked Cruiser Dual Purpose นะ อันนี้ราคาค่าล้างครับ รถเล็กรถใหญ่ล้างหมดเด้อ ล้างเคลือบโซ่เนี่ย ถ้าเกิดเป็นล้างแบบ สมมุติเราเอารถไปร้านแบบล้างแบบ car care ทั่วๆไปอ่ะเขาจะไม่ได้มีพวกล้างโซ่เคลือบโซ่ให้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ได้มีน้ำยาพิเศษ เฉพาะมอไซค์นะครับ อันนี้เป็น ทีเด็ดของซูโม่นะ
สาขาดินแดงครับ
สาขาดินแดงเท่านั้นด้วยนะครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นการล้าง
ขั้นตอนการล้าง คันหนึ่งนี่รวมกัน 3-4 คนนะ นี่ ไอ้รถคุณพี่ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นโซนล้างเปียก โซนเปียกโซนเปียกนะครับ
นี่ก็จะเป็นช่วงล้างครับ
โซนเปียก
ครับโซนเปียกครับ
แล้วก็มาเก็บรายละเอียดตรงนี้
ตรงนี้เป็นตัวแห้งครับเป่าแห้ง เก็บรายละเอียดตรงนี้ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า
โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็น full activity นะครับ หรือว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมเต็มวันครับ เพราะว่าเมื่อตอนบ่ายๆนะครับ ก็มารับพี่แว่นนะครับ แล้วก็ไปอัปเดตออฟฟิศกันนะฮะ ก็ได้ไลฟ์ไปแล้วในช่อง FPSThailand นะครับ ไปดูกันได้นะย้อนหลังนะครับ แล้วก็ ไปซื้อของเพิ่มนะครับ พวกแบบเครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะครับผม เครื่องดูดฝุ่นแล้วพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ จำเป็นต้องใช้นะครับผมในออฟฟิศใหม่ รวมไปถึงของทางมิตรเองด้วยนะครับ อย่างที่พี่แว่นบอกเลยครับ คือของมิตรเนี่ยนะครับค่อนข้างจะลงทุนเยอะมากๆ ถ้าพูดถึงแค่ออฟฟิศ FPSThailand เนี่ย จริงๆแล้วเอาแค่ใช้งานได้เนี่ย ผมว่า ไม่น่าถึง 300,000 นะครับผม ก็น่าจะอยู่กันได้แล้ว แต่ว่า พอลงทุนแล้วเนี่ย เราอยากทำแคมป์ด้วย เราอยากทำให้มันมิตรมันมีที่อยู่ มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำมา 10 ปีเนี่ย มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับ พอมันได้โอกาสทำแล้วก็เลย all in ไปเลย ก็หมดไปเกือบล้านเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปตัวเลขกันอีกทีหนึ่งตอนที่พี่แว่นก็ทำเสร็จแล้วนะครับ โอเค วันนี้แยกย้ายพี่แว่นแล้วนะครับ เพิ่งแยกกลับมาจากโฮมโปรนะครับ ก็กำลังจะกลับไปรับรถแล้ว ปัจจุบันนี้ตอนนี้นี่ 5:30 นะครับ ร้านเขาปิด 6:30 ทุ่มหนึ่งแล้วกัน อันนี้คือ ร้านแบบปิดไฟปิดประตูเนี่ยทุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าเจ้า L7 เป็นยังไงบ้างนะครับ กำลังนั่งไปเอารถนะฮะ ถึงแล้วนะครับที่ Sumo Bike นี่ครับผมนี่ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ารถเราเป็นยังไงบ้างแล้วนะ นี่ครับ ก็อยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ ที่นี่เขาก็จะเข็นรถให้เราอย่างชำนาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ รถทัวริงนะครับ ได้หมดเลย เมื่อกี้เขาขยับรถผมโดยที่แบบไม่ได้คล่อมเลยนะครับ ก็คือเข็นอย่างชำนาญเลยนะ นี่ที่บอกครับวันนี้เป็นการเคลือบเซรามิกนะครับ คือจากที่ผมเห็นรูปแล้วก็ที่เราเห็นกันไปนะครับ ก็คือเคลือบขึ้นมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไฟนะฮะ บริเวณดวงไฟก็สำคัญนะเวลาหินดีดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือโซนนี้ทั้งโซนเนี่ยเป็นโซนที่จะรับ damage เวลาเราขี่ตามเพื่อนนะหินดีด แมลงดีดใส่หรืออะไรก็ตามนะฮะที่มันทำให้เกิดรอยบางคนเนี่ยเป็นรอยแบบฝังลึกเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราโดนตอนนี้มันจะโดนกับชุดเซรามิกก่อนนะครับถ้าไม่ได้แรงมากเกินไปนะครับ ก็จะโดน สิ่งที่เราเคลือบไว้นะครับ ตั้งแต่ไฟ fairing ไฟ fairing นะครับไปจนถึงตัวกระจกตรงนี้ด้วย นะ ก็คือเราเคลือบหมดเลยใช่ไหมที่เป็นชิ้นพลาสติกกับ fairing แต่จะไม่ได้รวมกับพวกล้อ
ใช่ใช่ครับ ล้อเครื่องท่อพวกที่เป็นเหล็กต่างๆเลย
อ๋อเป็นอ๋อโอเคฮะล้อท่อแล้วก็พวกโครงเหล็ก fairing ไอ้พวกโครงตรงนี้ จะไม่ได้เคลือบนะ แต่อยากให้ดูความฉ่ำ การเคลือบเซรามิกนะครับ แล้วแบบนี้ผมต้องมาเขาเรียกว่า repair หรืออะไรด้วยไหมฮะ
พี่ไม่ต้องเติมพี่ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอันนี้เราไม่ได้ ขายแบบพวกเคลือบแก้วตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับอันนี้เราเคลือบครั้งเดียว
ครับ ครั้งเดียว
จบเลยครับไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปอะไร
จบเลย
ก็เคลือบเซรามิกให้ทั้งหมด2เลเวลแล้วก็
ครับ
top coat อีก2เลเวล
purpose 2เลเวล
เทฟลอนอีก2เลเวลรวมทั้งหมด6เลเวลครับ
6เลเวลนะ
ถูกต้องครับ
ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมง
นะครับ
นะครับ ผมก็รถมาทิ้งไว้ตั้งแต่ประมาณ10 11 โมงนะครับวันนี้ก็เริ่มทำได้เลยวันนี้โชคดีที่ลูกค้าไม่ได้เยอะมากด้วยนะ ให้ดูฮะ ความเงาของชิ้นงานเนี่ยที่บอก เซรามิกนะครับ คือพวกการเคลือบเซรามิกอะไรพวกนี้นะครับควรจะเริ่มทำตั้งแต่ วันแรกๆที่เราได้รถมานะครับจะรับรถมือสองมาจะซื้อมือหนึ่งป้ายแดงมาเนี่ย มันคือสิ่งแรกที่ควรทำเลย นะครับเพื่อไม่ให้เกิดริ้วรอยใดๆอย่างของผมเป็นมือสองมาก็อาจจะมีบางจุดที่แบบเป็นรอยมาบ้างแล้วครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ แต่เราก็ป้องกันหลังจากนี้ไปนะ ดูฮะทุกจุดจริงๆ ส่วนที่เป็น part fairing นะครับ ทุกจุด ทุกซอกทุกมุมนะครับ แต่ว่าอันนี้จะผมให้เขาข้ามไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะเคลือบตรงนี้ด้วยเนี่ย มันต้องลอกแผ่นกันลื่นนี้ออกนะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาออกดีกว่า เพราะว่าถ้าเอาออกก็ต้องติดใหม่อีกนะครับ เพราะว่าถ้าดึงแผ่นนี้ออกปุ๊บเนี่ยกาวมันจะหายไปเลยนะครับมันจะติดใหม่ไม่ได้ นะ ก็เลยข้ามไปก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่ฮะ เคลือบทุกส่วนมา คาร์บอนครอบก็ถูกเคลือบด้วยนะครับ เคลือบมาจนถึง fairing ท้ายนะครับ ส่วนนี้ก็ถูกเคลือบด้วยเช่นกัน เงาแวบนะฮะ แล้วพอดีว่าก่อนอันนี้นี่ขี่จนเลอะด้วยครับ ก็เลยทำให้ พอได้ล้างได้เคลือบด้วยเนี่ยมันก็เลยแบบใหม่เอี่ยม อย่างที่บอกครับพวกชุดล้อพวกนี้ จะไม่ถูกเคลือบนะครับ เคลือบแค่สัดส่วนตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แหมเรียกได้ว่าเปิดตรงนี้ตอนเช้าแล้วก็ได้มาปิดตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ตอนที่รับรถมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับผมคุณโน่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมที่เป็นเจ้าของเลยนะ กับที่ Sumo Bike นะครับ คือเขาอาจจะมีหุ้นส่วนก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า ก็คุณโน่เนี่ยนะครับ ที่เป็นคนที่ติดต่อมาด้วยนะครับ ผมว่าทาง Sumo Bike เนี่ยเป็นของเขานะครับ ก็เลย ตัดสินใจที่จะเข้าไป อุดหนุนกันนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะ ก็ใครที่อยู่โซนนี้หรือว่าอยู่ละแวกนี้นะครับ ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ จะเข้ามาล้างรถจะเข้ามาเคลือบแก้วนะครับ ของผมเนี่ยเป็นเคลือบเซรามิกนะครับผมราคาเต็มๆเนี่ยนะครับรถสปอร์ตอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นในช่วงปีใหม่เหลืออยู่ที่ 7,000 บาท นะครับผม 7,000 บาทก็เข้ามา ทดลองเคลือบกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าเต็มระบบมากๆนะครับ แล้วก็ รถเราเนี่ยก็จะถูกเหมือนกับ เป็น อีก layer หนึ่งในการป้องกันชุดสีพอถ้าเกิดมีการกระแทกหรือว่าการกระเทาะชุดสีหลุดไปเนี่ย มันแก้ไขไม่ได้นะครับ ผมก็ประมาณนี้ฮะ ฝากด้วยกันสำหรับ Sumo Bike ดินแดงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นล้างมอเตอร์ไซค์เคลือบสีมอเตอร์ไซค์หรือว่าการสปาแล้วก็ พวกน้ำยาต่างๆที่เขาขายอยู่ก็มีครบถ้วนนะครับ จะเป็นพวกน้ำยาพ่นเคลือบโซ่หรือว่าพวกพ่นเคลือบเงาต่างๆนะครับ ก็ รองรับหมดเลยเช่นกันนะครับ ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่บิ๊กไบค์ผมว่าน่าจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ ฝากด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ BossDiary ครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ